ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ เหรียญมีมด้วยกัน นะครับ ก็ประเดิมด้วย เอ ไอ ก่อน หรือเรื่องของ Elon Musk ก่อนนะครับ วันนี้แกจะมี เอ ไอ อะไรมาฝากเราบ้าง ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทกระดาน Bitget กระดาน Bitget นะครับ มี เหรียญหนึ่งที่น่าสนใจ นั่นก็คือ Bad Idea เอ ไอ นะครับ ใครสนใจในการ stake saving เหรียญนี้สามารถเข้าไป saving ได้เลยนะครับ ก็ดอกประมาณ หนึ่งหรือ สองเปอร์เซ็นต์ ก็มีไม่กี่กระดานที่รับอ่ะนะ ในการ saving หรือ earning หรือ staking นะครับ ก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้ โอเค เมื่อเรามาพูดถึงเรื่องของ X เอ ไอ นะครับ มันก็จะมี เวอร์ชั่นใหม่ขึ้นมาคือ เอ็กซ์ เอ ไอ Go นะครับ ก็จะสั่งการตอบด้วย เอ ไอ และเปิดใช้งานเพื่อค้นหาความหมายเต็มรูปแบบด้วย เอ ไอ นะครับ อันนี้ก็ ระบบจะลบความคิดเห็นที่เป็นสแปมออกด้วยนะครับ และการหลอกลวงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แบบคล้ายๆคัดกรองนะครับ ตัวที่ อ่ามันมีโอกาสนะครับ ที่ บทความนั้นข้อความนั้นนะครับ จะ เป็นสแปมนะครับ หรือเป็นสิ่งที่ต้องห้ามเป็นสิ่งที่ไม่ดี นะครับ เราก็พอเข้าใจเนาะว่า X หรือ Twitter เนี่ย เดิมที อ่าอะไรก็ตามเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียมันคือการแชร์กันคุยกัน นะครับ แลกเปลี่ยนทัศนคติกัน แต่ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดอีลอน มัสก์ออกมาแบบนี้นะครับ ไอคอนเซปต์เดิมเนี่ยของโซเชียลมีเดียมันจะอยู่หรือเปล่า นะครับ เอาแหละนะครับ เมื่อเราพูดถึงเรื่องของ ป๋าอีลอนแล้วนะครับ เราขอวกกลับไปที่ Ethereum ก่อนนะครับ เนื่องจาก Smart Ethereum วันเริ่มขายผลกำไรที่ผ่านมาไปนานกำไรประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์นะครับ ก็เรื่องของ อี ที เอช นะครับ ก็ตามโพสต์ของ Look on Chain วาฬยักษ์ใหญ่รวบรวมประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น อี ที เอช นะครับ ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์ เริ่มทำผลกำไรนะครับ ซึ่งฝากประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน อี ที เอช มูลค่าประมาณ สี่หมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ใน Kraken นะครับ ทำกำไรรวมประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์จากการลงทุน อี ที เอช ของเขานะครับ วาฬก็ อ่า Big One เนี่ยก็มีมูลค่าประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ อี ที เอช นะครับ หรือประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบจุดหก ล้านดอลลาร์นะครับ ฝากประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน อี ที เอช ประมาณ สี่สิบหก ล้านดอลลาร์ใน Kraken เมื่อ สาม ชั่วโมงที่แล้วนะ ข่าวที่ทำอยู่นะครับ ซึ่งถอนเงิน นะครับ ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ แปดพัน เอ่อ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ อี ที เอช นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ล้านดอลลาร์ จาก Kraken ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง ถึงประมาณ เก้า กันยายนปี สองพันยี่สิบสอง ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ ดังนั้นปัจจุบันวานก็เหลือประมาณ หนึ่งแสนห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ อี ที เอช มูลค่าประมาณ สามร้อยยี่สิบห้า จุดสาม ล้านดอลลาร์ และกำไรของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์นะครับ Ethereum เนี่ยซึ่งร่วงอยู่ระดับที่ สองพันแปดร้อย ดอลลาร์นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ พังงาดขึ้นวันนี้ก็คือ สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์นะครับ เนื่องจากกระแสของ Ethereum มันมาแรง นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอันนี้คือการเก็งกำไรหรือเปล่านะครับ แต่ก็ดีนะครับ ให้ Ethereum มันมีความคึกคักบ้าง นะ เพราะว่า ตอนนี้ถ้าเกิด พรรคเดโมแครตเนี่ย โจมตีคริปโตมากๆนะครับ ผมว่าแกจะสูญเสีย ฐานนะครับสำหรับคนเล่นคริปโตไปเยอะมากๆนะครับ ตอนนี้ก็แย่อยู่แล้ว นะครับ ก็ คงไม่อยากจะเสียมากนะครับ คงต้องหาจังหวะ จับโทนเอา <laughs> ในการเล่นนะครับ งานคริปโตด้วยแล้วก็ส่งเสริมความกาวให้กับตลาดคริปโตด้วยนะครับ ก็ลองดูกันนะว่า Ethereum Spot อี ที เอฟ เนี่ย ในวันพฤหัสหรือวันศุกร์เนี่ยที่จะมีการ approve เนี่ย มันจะมาแน่หรือเปล่า หรือจะมีการเลื่อนนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมผมว่ามีการเลื่อนนะครับ เป็นการเก็งกำไรก่อนด้วย นะครับ ดูจากตรงนี้คือเป็นการเก็งกำไรก่อน คล้ายๆกับ Bitcoin Spot อี ที เอฟ อะนะครับ มีการเก็งกำไรกันหัวแตกเลย นะครับ ข่าวนู้นมานี่ โอ้โห วุ่นวายนะครับ อีพอข่าวมาที Bitcoin ไปที พอ ข่าว FUD มาที Bitcoin ร่วงทีเนาะ นะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่ามันต้องมีเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยก่อนมันถึงจะ approve ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีผลต่อ geopolitics ด้วยนะครับ ถ้าเกิดจะทำเรื่องของ Ethereum Spot อี ที เอฟ คือคริปโตอ่ะมันเป็นของ Universe แล้วมันเป็นของ global นะครับ มันก็ มันก็มีโอกาสแหละนะครับที่ ที่มันไม่ใช่ประเทศมหาอำนาจอย่างอเมริกาเดียวจะได้ผลประโยชน์แล้วฮ่องกงก็จะได้ผลประโยชน์ด้วย นะครับ เอาแหละนะครับเรามาข่าวต่อมาของ Ethereum นะครับอันนี้ก็เป็น Vitalik แชร์การอัปเดตแผนของ Ethereum หรือ อี ที เอช นะครับ ที่ เรามาแกะกัน นะครับก็ ล่าสุดนะครับเดือนมีนาสิบสามมีนาก็จะเป็นเด่นคุณนะครับมีเป้าหมายเพื่อลดต้นทุนสำหรับธุรกรรม layer สองปรับปรุง ความพร้อมใช้งานของข้อมูลนะครับอันนี้ก็เป็นการอัปเกรดเด่นคุณ ได้แนะนำ Photo Dark Shading นะครับหรือที่เรียกว่า อี ไอ พี สี่แปดสี่สี่ นะครับช่วยให้สามารถ รวมข้อมูลของบล็อกนะครับไว้กับบล็อกได้ ก็เป็นการอัปเกรดปรับปรุง ประสิทธิภาพให้มันมีนัยยะสำคัญมากขึ้นนะครับโดยต่อยอดถึงความสำเร็จก่อนหน้านี้ในการอัปเกรด Merge และชางไฮนั่นเอง รายการถัดไปคือการอัปเกรด The Work นะครับและ The Bug นะครับ ผมไม่รู้จะกดยังไงนะครับเอาเอาเอาอย่างนี้ก่อนละกัน The Work นะครับแล้ว The Bug นะครับ ประการแรกคือบูรณาการนะครับพวก อ่าวาเคนะครับที่จะช่วยใน Client ให้ได้มีการลดต้นทุนหรือเรียกใช้โหนดนะครับการเปลี่ยนแปลงนี้คาดว่าจะทำให้ ขีดค่าแก๊สเนี่ย ชั้นที่หนึ่งเพิ่มขึ้นสิบเท่าส่งผลให้ธุรกรรมถูกกว่า นะครับก็น่าจะเป็นการปรับธุรกรรมของค่าแก๊สนะครับเราก็เพิ่มประสิทธิภาพการเร่งค่าแก๊สอะไรอ่ะเป็นเรื่องของเทคนิคนะครับ แล้วก็มีจุดมุ่งหมายเพื่อลดความซับซ้อนของ Ethereum Virtual Machine หรือ อี วี เอ็ม ด้วยนะครับโดยลดคุณสมบัติอย่างเช่น นะครับ Opcode นะครับแล้วก็ Self Destruct นะและค่าตอบแทนประมาณ สองพันสามร้อย แก๊สนะครับและลดความซับซ้อนเนี้ยก็จะปรับปรุง อี วี เอ็ม และเพิ่มประสิทธิภาพด้วยนะครับ ฉะนั้นโพสต์ของบูเทรีนเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าการห้าม Opcode เนี่ยของ ของ Self Destruct นะครับใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วแม้ว่า Opcode จะยังอยู่ในขณะนี้แต่พฤติกรรมที่ สร้างปัญหามากที่สุดในระบบการใช้เนี่ยนะครับ ก็ คือการแก้ไขช่องข้อมูลไม่จำกัดนะครับจำนวนพร้อมกัน ก็คือการทำงานพร้อมๆกันของตัวของข้อมูล นะครับก็เลยทำเราก็การทำงาน แต่ละตัวเนี่ยนะครับเราก็การเรียบเรียงข้อมูล ผมว่าเนี่ยเป็นเรื่องยากนะครับคือต้องใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามาช่วยด้วยนะครับ และได้รับการแก้ไขโดยการอัปเกรดเด่นคุณนะครับในการปรับเปลี่ยน ขั้นตอนสำหรับการให้โปรโตคอล Ethereum ง่ายขึ้นและปรับปรุงความปลอดภัยและประสิทธิภาพนะครับ ฉะนั้นการแบน Self Destruct นะครับ ตัวนี้ก็เกือบจะสิ้นสุดแล้ว ฉะนั้น Opcode ก็ยังมีอยู่ในขณะนี้นะครับ แต่มันก็ยังส่งผลเสียนะครับ อยู่บ้างเหมือนกัน ฉะนั้นมันก็คือการแก้ไขช่องการเก็บข้อมูลไม่จำกัดจำนวนนะครับ ทั้งหมดในคราวเดียวก็จะถูกลบออกจากเด่นคุณด้วย อันนี้ Vitalik ก็โพสต์ไว้วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คือใกล้เสร็จแล้ว แล้วผมก็เชื่อว่าการอัปเกรดของเด่นคุณนะครับ จะเสร็จแบบ complete เนี่ย น่าจะใกล้กับ Spot อี ที เอฟ นะครับ เพราะว่า Spot อี ที เอฟ เนี่ย จะเป็นตัวของการชง Ethereum ให้ go to the moon อันนี้หนึ่ง สอง คือเรื่องของ Layer สอง พวก Matic พวก Shiba นะครับ พวก โอ พี Arbitrum นะครับ แล้วก็มีตัวอื่นๆอีกที่เป็น Layer สอง จะพุ่งแรงนะครับ ตอนนี้ก็เหลือการอัปเกรดให้เสร็จเท่านั้นเอง ขอประทานอภัยถ้าเกิดอ่านยากไป โอเค ต่อมานะครับ ก็เป็นหลักสูตรเรียนเหรียญต้นน้ำ ถ้าเกิดใครสนใจนะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็เป็นการเรียนเหรียญต้นน้ำก็เรียนได้ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ถ้าเกิดจะเรียนแบบตัวต่อตัวก็ต้องมาเชียงใหม่ละกันนะครับ แล้วถ้าเกิดใครอยากเรียนออนไลน์สะดวกยังไง ก็สามารถเรียนได้นะครับ เป็นหลักสูตรเรียนเหรียญต้นน้ำอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากนะ เอาแหละนะครับ เรามาพูดถึงดอทด้วยกันนะครับ เอ่อ จาวิสมาร์กเนี่ยเขาตั้งไว้ประมาณ สิบสอง ดอลลาร์นะครับ ที่ดอทเนี่ยจะไปถึง แต่ปัญหาก็คือว่าตอนนี้มัน sideway อยู่ที่พันอ่า ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดหนึ่งหก ตอนนี้มา ศูนย์จุดหนึ่งหก แล้วนะครับ แต่มันก็ต้องไต่ระดับที่ ศูนย์จุดหนึ่งหกเก้าแปดศูนย์ กับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดสี่สี่ศูนย์ นะครับ ด้วยการดูค่า เอส ไอ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วันนะครับ อะไรก็ตามนะ ก็ว่าไว้ประมาณนี้ แล้วก็ดอทตอนนี้เหมือน เหมือนกับตอนนี้มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ จาก all time high ไอไม่ใช่ all time high เออ high ครั้งที่แล้วคือ สองพันสองร้อย นะครับ กับ หนึ่งพันหกร้อย กับต่ำที่สุดคือ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ กำลังรวบเข้าหากันนะครับ เหมือนกับจะมีการประทุนะครับ ฉะนั้นการประทุใหญ่เนี่ย อาจจะไป หลายราคาเลยก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องมาดูกันว่า Doge พอจะพอเมื่อไหร่นะครับ เพราะตอนนี้ดูเหมือน Doge จะ ค่อนข้างเก็งกำไรเยอะเนาะ Doge ชิบะโฟกี้นะครับ ดูเหมือนมันจะไปแล้วแหละ แต่ว่า เหมือนกับยังไม่ถึงเวลา นะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเราพูดถึง Doge แล้วนะครับ เรามาพูดถึงชิบะก็จะเป็นข่าวหลักๆใหญ่ๆใน ในในคลิปนี้มากที่สุดนะครับ ข่าวแรกนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของวาฬ ประมาณ สองสอง ล้าน SHIBA INU นะครับ ชิปใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง SHIBA INU ก็ใกล้จะเกิดการกระชากนะครับ ฉะนั้น ธุรกรรมขนาดใหญ่เนี่ย ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบ ไอ้เรื่องของราคาอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับ อย่างที่ทุกคนหวังมาแล้วหลายหลายปีนะครับ ธุรกรรมใหญ่ธุรกรรมใหญ่แต่ชิบะไม่เคยไป ส่วนหนึ่งผมว่าแค่รอ Ethereum เท่านั้นแหละ นะครับ Ethereum น่าจะพาชิบะกระชากขึ้นไปได้ การวิเคราะห์ข้อมูลออนไลน์นะครับ ที่ให้มาก็พบว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามีธุรกรรมชิปเนี่ยขนาดใหญ่ แปดสิบสอง รายการ รวมแล้ว หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านชิปนะครับ ซึ่ง สอดคล้องกับกิจกรรมสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเน้น ถึงการขาดความสนใจในการซื้ออย่างสม่ำเสมอนะครับ คือไม่ได้ติดตามแหละ ถ้าเกิดตลาดมาเดี๋ยวเม็ดเงินก็ยัดเข้าไปเอง นะครับ ดังนั้นธุรกรรมซึ่งแตะระดับที่ สี่สิบจุดสี่แปด ล้านดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่าระดับสูงสุดในรอบ เจ็ด วัน คือ สองร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ดหก ล้านดอลลาร์ เมื่อต้นสัปดาห์อย่างมาก นะครับ ก็ อ่าเขาก็ดูเชิงเทคนิคแหละนะครับ รอบนี้ผมว่าน่าจะไปสัก หกพัน หรือ แปดพัน นะครับ ที่ศูนย์สี่ตัวน่าจะไปต่อได้ นะ ก็ ติดตามเอานะครับ ติดตามเอาว่า อ่า ราคาเนี่ยมันจะไปเท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับ เรามาพูดถึงชิบะประมาณ ห้าสิบแปด ล้านล้านชิป ก็จุดประกาย ตลาดกระทิงนะครับ ขณะนี้มันยังอยู่ตลาดหมีนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ก็คือขึ้นมา สองพันห้าร้อย ละ นะครับ ในช่วงการซื้อขายระดับต่ำสุดก็คือ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ดูเหมือนยังไม่ไปไหนนะครับ แต่ข้อมูล Into the Box เนี่ยน่าสนใจว่าชิปเนี่ยจำนวนประมาณ ห้าสิบแปดจุดหนึ่งแปด ล้าน ถูกซื้อโดยที่อยู่ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบ แห่ง นะครับ ซึ่งเป็นการซื้อขายปัจจุบันของ SHIBA INU ระหว่างที่ ศูนย์จุดศูนย์ สี่ ตัว สองพันสามร้อย นะครับ ถึง สองพันห้าร้อย นะครับ ที่ราคาประมาณเฉลี่ยคือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สองพันสี่ร้อย นะครับ เอาละข้อมูล ข่าวนี้เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นข่าวของชิบะอีกเช่นเคยนะ วันนี้ชิบะเยอะ นะครับ มีหลายข่าวแต่เนื้อข่าวไม่ค่อยมีหรอก นะครับ ต่อมานะครับก็เป็น เรื่องของ เค ไนน์ Finance นะครับ SHIBA INU เค ไนน์ ก็ยืนยันว่าจะเผาประมาณ สี่ร้อยสิบ ล้าน เค ไนน์ นะครับ เพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่วิกตอริกบูตรินในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่ก็เป็น SHIB Burn ชุมชนเบื้องหลังของ เค ไนน์ Finance DAO นะครับ ผ่านข้อเสนอเพื่อเผาโทเค็น เค ไนน์ จำนวนประมาณ สี่ร้อยสิบ ล้านโทเค็นนะครับ การเผาเนี่ยจะเกิดขึ้น นะครับ ในแนวทางของ เค ไนน์ ในการยกย่องวิกตอริกผู้ร่วมก่อตั้ง Ethereum เพื่อลดอุปทานของ SHIBA INU นะครับ ในการเผาโทเค็นประมาณ สี่ร้อยสิบ ล้านล้านโทเค็นในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โพสต์ล่าสุด X เนี่ยของ เค ไนน์ ได้เปิดเผยว่ามีการโหวตเสร็จสิ้นแล้วในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม โดยสมาชิกส่วนใหญ่สนับสนุนที่จะเผา ที่จะเผา สี่ร้อยสิบ ล้าน เค ไนน์ เพื่อเป็นเกียรติแก่บูเทลิน นะครับ ก็ เค ไนน์ ก็มีภาพโหวตแล้วก็มีความสูงถึงบล็อกประมาณ สิบเก้าล้านแปดแสนหกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ในขณะนี้ประมาณ แปดสิบเอ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนเสียงทั้งหมดของ เค ไนน์ ก็จะเผาประมาณ สี่ร้อยสิบ ล้านโทเค็นนะครับ ก็ส่วนที่เหลืออีกก็ประมาณ สิบแปดจุดสามสี่ นะครับ ที่ไม่เห็นด้วยนั่นเองนะครับ ก็น่าดูเหมือนกันนะครับ เรื่องของ เค ไนน์ นะครับ ก็จะเผาประมาณ สี่ร้อยสิบ ล้าน เค ไนน์ นะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูเอาละกันนะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไง ก็เป็นเกียรติแก่วิกตอริกบูทรีนะครับ อันนี้ เค ไนน์ Finance DAO วันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ข่าวว่า SHIBA INU น่าจะเกินกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ วิเคราะห์เผยสาเหตุนะครับ อันนี้ก็มาจากเทเลกอน นะครับ ก็ บอกว่าอีก ยี่สิบ ปีนะครับ ราคา SHIBA INU ถึงจะลดศูนย์ได้เยอะนะครับ เอาสั้นๆประมาณนี้ละกันนะครับ ออสการ์ รามอส นะครับ ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็โพสต์ไว้บน X นั่นเองนะครับ ฉะนั้นราคาเนี่ยที่เขากำหนดคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คือ ยี่สิบ ปีใช่หรือเปล่า ผมว่าไม่ถึงนะครับ ไม่น่าถึง ดูที่ Ethereum ได้เลย ถ้า Ethereum โตชิบะก็ไป แค่นั้นเองนะครับ ถึงแม้ว่าราคามันจะนิ่ง เอาแหละ เดี๋ยวเราไปรับชมในเหรียญ ต่อมานะครับ เราก็มารับชมในเหรียญที่ชื่อว่า PEPE ด้วยกันนะครับ เพราะ PEPE ตอนนี้ขึ้นมาถึงพันอีกแล้วนะครับ ที่ศูนย์สี่ตัว แต่ถามว่ามันจะไปต่อไหม นะครับ เพราะว่ามันเลื่อนอันดับมาถึงอันดับที่ ยี่สิบหก ของ Coin Market Cap นะครับ แล้วมันลงไปประมาณ เก้าพันสามร้อยห้าสิบเก้า ที่ ศูนย์ห้า ตัว นะครับ มีการเพิ่มขึ้น สองจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้น PEPE เนี่ย ผมว่ายังไม่ใช่รอบของมันนะครับ ในการไปต่อ เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันอีกทีว่า PEPE เนี่ยจะไปได้เท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ขอโปรโมท สำหรับเหรียญ ดี ที เอ็ม ซี นะครับ ท่านใดสนใจนะ เหรียญ ดี ที เอ็ม ซี ก็เป็นเหรียญใน chain ของ Solana อุปทานประมาณพันล้าน ก็ซื้อได้ใน Raydium นะครับ กับ Bird Eye ถ้าซื้อไม่เป็นเข้ามาคุยในกระดานโอเคกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ เรามาถึงเหรียญอีกตัวก็คือ DOGWIFHAT หรือ WIF นะครับ ข้อมูลนี้จาก Look On Chain ระบุกิจกรรมซื้อขายที่สำคัญของ WIF นะครับ ของ Meme Coin ก็ได้เปิดตัวบนบล็อกเชนของ Solana ในโพสต์ Look On Chain ได้เปิดเผยว่านักลงทุนรายใหญ่ที่ไม่รู้จักกำลังสะสม WIF จำนวนมาก ซึ่งส่งผลกระทบประสิทธิภาพของ Meme Coin เพราะว่าราคาของ WIF มันไม่ได้ไปเหมือนตอนต้นปีนะครับ ตอนต้นต้นปีในใน Q คิว สี่ กับ คิว หนึ่ง ในปีนี้นะครับ ฉะนั้นวานก็สร้างกระเป๋าใหม่เพิ่มถอนเงินประมาณ หนึ่งจุดแปดสาม ล้าน ยู เอส ดี ซี จาก Coinbase เพื่อซื้อ WIF นะครับ จนถึงตอนนี้เขาก็จ่ายไปประมาณ หกแสนหกพัน ยู เอส ดี ซี นะครับ เพื่อซื้อประมาณ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบหก WIF นะครับ ที่ สองจุดหกหก ดอลลาร์นะครับ โดยประมาณ หนึ่งจุดสองสอง ล้าน ยู เอส ดี ซี นะครับ ก็ข้อมูลนี้มาจาก X นั่นเองนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ โดย Look On Chain เป็นคนโพสต์เอาไว้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือวันนะครับ ได้สะสม WIF เนี่ย มากกว่าประมาณ สองแสน เหรียญ ซึ่งมีมูลค่ากว่าประมาณ หกแสน ดอลลาร์ นะครับ แล้วก็ราคาเฉลี่ยที่ สองจุดหก สองจุดหก ดอลลาร์ นะครับ แล้วก็มีความสนใจของผู้เล่นหลายคน เนื่องจากมีปริมาณจังหวะและเวลาจำนวนมหาศาลนะครับ ก็ WIF เนื่องจากมีข่าว FOMO จาก Robinhood กับ Binance นะครับ Robinhood น่าจะเข้าไปแล้วนะนะครับ Binance ก็เข้าไปอยู่แล้วเนาะ ก็เลยทำให้ราคาของเขาเนี่ย สามารถที่จะ ไปต่อได้นั่นเองนะครับ ฉะนั้นมาข่าวสุดท้ายด้วยกัน WIF จะทะลุที่ สาม ดอลลาร์ เนื่องจากกิจกรรมวาฬกระตุ้นให้เกิดความเชื่อมั่นในเชิงบวก ผมว่าเป็นเพราะตลาดมากกว่า นะครับ บิตคอยน์ก็ขึ้นมาถึง เจ็ดหมื่นหนึ่ง เจ็ดหมื่นสอง ละนะครับ WIF จะไปต่อที่ สาม ดอลลาร์ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ แต่จะ ทะลุที่ สี่ ห้า หก ดอลลาร์ได้หรือเปล่า คงต้องมาว่ากันนะครับ เพราะผมว่าตอนนี้ WIF แพงไปแล้ว นะครับ วาฬมาเล่นพวกโบม นะครับ อย่างเงี้ยดีกว่า นะครับ แล้วก็เหรียญอื่นๆที่เป็นเหรียญตัวย่อยๆดีกว่านะครับ เพราะว่าปั่นไปก็ไม่คุ้มใช่ไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปั่นตามรอบเฉยๆนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าข้อมูลเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง ก็ติดตามด้วยกัน โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีกลุ่ม นั่นก็คือ Mission New Moon VIP แล้วก็ SHIBA PEPE โซบองอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ฝากกระดาน Bitget ไว้ด้วยละกัน ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ฝากหลักสูตรเรียนเหรียญต้นน้ำนะครับ ก็ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็สนใจเข้ามาเรียนได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้เราก็หวังว่า meme coin จะ go to the moon ด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin News Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน